สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับสวยอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้สวยจะพามากินขนมจีนค่ะทุกคน มีพี่คนนึงเขาส่งเส้นขนมจีนอบแห้งมาให้อะค่ะ บอกว่าให้สวยลองกินให้ดูหน่อย สวยกินน่าอร่อย เขาบอกขนมจีนอบแห้งน้องเซย่านะคะทุกคนนี่เลย ทำง่ายๆค่ะทุกคน 5 นาทีก็กินได้ พี่เขาส่งมาให้สวย 5 สีค่ะ มีสีขาว สีชมพู แล้วก็สีเขียว แล้วก็สีส้ม แล้วก็สีเหลืองค่ะทุกคน <laughs> มากินกันเลยจ้า สวยก็ทำน้ำยาขนมจีน ไอ้แกงเขียวหวานนะคะ รวงไข่ค่ะทุกคนนี่ ทำเองอร่อยเองจ้า ดูรวงไข่จุกๆไปเลยทุกคน ว้าว น่าอร่อย ว้าว เป็นตาแซบตาแซบฮันนี่ มะเขือ ใส่มะเขือเยอะๆนี่ทุกคน สวยชอบ มันจะกินหมดไหมเนี่ย เยอะมากเลยอ่ะทุกคน ถั่วงอกจ้ะทุกคน ไม่มีที่วางแล้วถั่วงอกแล้วก็ ผักเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ เอาไว้ข้างๆดีกว่า เดี๋ยวค่อยหยิบกิน มาจ้าทุกคน อ้ายเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บแท้ นี่ทุกคน นี่ อร่อย สีชมพูกับสีขาว เส้นแบบ เหนียวนุ่มแล้วแบบยืดหยุ่นอ้าย รวงไข่จุกๆจ้ะ แซ่บ ลืมบอกพี่น้อง จังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สวยนำแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ถึงสวยจะหายหน้าหายตาไปโดนกลับมาเบิ่งสวยแหน่ กินเผ็ดไม่ค่อยได้พี่น้อง เป็นท้องเป็นกระเพาะนี่แหละ จ้าพี่น้องเพื่อหมู่เจ้าเด้อ สุดตัวนั้น น้ำยาแกงเขียวหวานกะแซ่บพี่น้อง เฮ็ดเอง นี่สุดบักเขือ แซ่บ น้ำยาจุกๆไปเลยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเอ้ย ส่งมาให้กินนะ กินหมดนี่บ่พี่น้อง ไม่ได้เน้นเนื้อนะจ๊ะ ไม่ได้เน้นเนื้อไก่ เน้นเส้น เส้นก็เหนียวเหนียว เหนียวนุ่มมาก นี่รวงไข่จ้ะทุกคน แกงเขียวหวานรวงไข่ หูบได้ง่ายง่าย แซ่บ ค่ะ เดี๋ยวจะมาละพี่น้อง อ้าว มันเส้นอันยาว มันเส้นบ่ขาดเนาะ กินผักไปก่อน แซ่บ รวงไข่ แกงเขียวหวาน หาบักเขือพวง น่ารักพี่น้อง ขนาดใบบักกูดบะหมี่ก็ยังแซ่บพี่น้อง อันนี้กลืนเด้อพี่น้อง กลืนเนาะ เปิ้นนี่กลืนมานำ จะมั่ง ฮะ แซ่บแซ่บพี่น้องมะเขือ เนาะใส่หลายๆแห้งแซ่บ พี่น้อง ไข่เพื่อมาจากด้วย มันเออแซ่บ อิ่มมากฮะ สวยมากมะเขือ แกงเขียวหวานก็แซ่บ เส้นขนมจีนก็เหนียวนุ่มพี่น้อง อิ่มค่ะค่ะพี่น้องจ้า ขอบคุณเอื้อยเด้อจ้าพี่น้องจ้า ที่เพิ่นส่งมาให้ซิมจ้า ขนมจีนอบแห้งน้องเฟย่าจ้ะพี่น้องนี่ เส้นเหนียวนุ่มจ้ะพี่น้องจ้า คือจั่งเฮ็ดใหม่ๆเลยจ้ะพี่น้อง คันเฮามาเฮ็ดเองก็ต้มน้ำร้อน 5 นาทีถึง 10 นาทีจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ เหนียวนุ่ม สวยก็เฮ็ดน้ำยาอันแกงเขียวหวานกินเองจ้ะพี่น้องจ้า จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สวยนำแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้สวยแหน่ สุขีมั่นเสมอมั่นคือเก่า อยู่ดีมีแฮง ร่ำร่ำรวยรวย อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า อย่าลืมน้องสวยเด้อพี่น้อง